ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดอั่วดอกแคใส่หมูสับเด้อพี่น้อง แล้วก็ใส่วุ้นเส้นนำครับ อันนี้ดอกแคนะครับ บ่แม่นดอกบักลิ้นฟ้าครับ มันจะคล้ายๆ กันเนาะ นี่ อันนี้คือไฮไลท์ของมื้อนี้ครับ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งขั้นตอนในการเบิ่งการอิหยังก็การทำเนาะพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อครับผม นี่คือส่วนประกอบเนาะครับผม ก็จะมีดอกแคครับ จะมีหมูบดครับ หมูสับ จะมีไข่ แล้วก็จะมีเครื่อง ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม หอมแดง พริกนี่แหละครับ แล้วก็จะมีหอม ผักชี แล้วก็วุ้นเส้นเนาะครับผม แล้วบัดนี้เราจะมาตำเครื่องครับ ใส่อันหัวขิงไค บักพริกลงไปครับ แล้วก็ตำเนาะ อันนี้สิเป็นผงชูรส ใส่เข้าไปให้มันตำง่ายกว่าเก่านะครับพี่น้อง เราก็ตำไปโลดให้มันพอหยาบๆ ก็พอแล้วครับผม บ่ต้องละเอียดหลายก็ได้ ใส่กระเทียมตามลงไปครับ แล้วก็ด้วยหอม หอมแดงนี่แหละ ตำให้เข้ากันอย่างดีครับ แล้วเราก็มาปรุง ปรุงใส่หมูบดเรานี่แหละพี่น้อง นี่ นี่ครับผม เราก็ตักเครื่องมาคนใส่กันโลดครับผม แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเพื่อความเข้มข้นเนาะ แล้วก็ใส่น้ำปลาแดก ใส่ลงไปตามมักเลยครับผม ใส่ผงนัวหน่อยหนึ่ง แล้วก็ผงนัวคูณสองลงไปครับผม คนๆ ให้เข้ากันเนาะ เข้มข้นดีปานหยังนี่นะครับ ยามสุกมานี่แน่นดีปานหยังครับผม คันใส่ไข่เนาะ อันนี้ก็ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปครับ ซอยแบบจั่งซี้แหละ แล้วก็ใส่วุ้นเส้น ใส่ผักชี ต้นหอมครับ คนให้เข้ากันบัดนี้พี่น้อง นี่จะได้ประมาณนี้ครับ บ่คักเอามือหยุมเอาโลดครับ คั้นเอาโลด โอ้ เป็นตาแซ่บเด้อเนาะ ขนาดทันได้แล้ว นี่เฮาสิมาห่อครับ ใส่ดอกแค ดอกแคเฮาเด็ดอันอิหยังก็เกสรมันออกเด้อพี่น้อง คันบ่เด็ดออกนี่ขมอย่างตายมันนี่นะครับผม ก็ห่อๆ เข้าไปครับ เอาใส่พอดีพอดีนี่แหละเนาะ ใส่หลายมันสิแตก ตอนมันสุกมาแล้วเฮาก็พับลงซี้ครับ พับลงไปเลย ยามนึ่งเอาหน้าดอกแคน่ะงำลงเด้อครับ มันค่อยบ่แตก นี่จะได้ประมาณนี้ครับผม แล้วเราก็งำลง เราก็ห่อจนแล้วพู้นแหล้วเนาะ แล้วเราก็ไปตั้งไฟนึ่งครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ครับ อย่าลืมเอาออกเด้อครับ เกสรมันขม ขมอีหลีครับพี่น้อง คันผู้ใดมักขมก็บ่ต้องเอาออกก็ได้ครับ เรียบร้อยครับ บัดนี้เฮาสิเอาไปนึ่งเนาะ นี่จะได้ประมาณนี้ครับผม เอาไปนึ่งประมาณ 20 นาทีครับ ค้างไฟเอาไฟกลางก็ได้ครับผม เรียบร้อยครับ สุกเรียบร้อย 20 นาทีแล้วครับ มาเด้อบัดนี้พี่น้อง เตรียมกล่องข้าวมากินนำกันเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อ คันพี่น้องมักก็ได้ นี่แหละครับ กะเป็นขั้นตอนการง่ายๆ เนาะ บ่ยาก แล้วก็บ่ง่ายปานใด หรือว่ายาก <laughs> ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกันแหน่เด้อครับ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ก็ได้ครับพี่น้อง ว่าแต่พี่น้องเม้นมาก็ดีใจแฮงแล้วครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะ กับเมนูอิหยังก็ได้ ก็ฝากติดตามไว้เด้อ หรือว่าพี่น้องมักเมนูใดก็เสนอมาได้เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ